หลายคนสอบถามเข้ามาพี่หนุ่ม แอปรัฐจ่ายคืออะไรอ้าวแอปรัฐจ่ายก็คือแอปที่มีไว้สำหรับตรวจสอบว่าคุณจะได้เงินหมื่นหรือเปล่า เฟสแรกก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและก็บัตรคนจน โอ้ชีวิตนี้ปวดหัวเนาะ ถ้าคุณอยากจะได้เงินจากรัฐ คุณต้องไปลงทะเบียนแอปทางรัฐ แต่ถ้าคุณอยากจะเช็คว่าคุณจะได้เงินจากรัฐคุณต้องไปเช็คอีกแอปหนึ่งคือแอปรัฐจ่ายโอ้ปวดหัวมันกี่แอปกันแน่เยอะเหลือเกินชาวบ้านสับสนชาวบ้านปวดหัวเอาเฟสแรกกลุ่มแรก บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรผู้พิการถ้าคุณอยากจะรู้ว่าคุณได้เงินหมื่นในวันที่ 25 ถึง 30 หรือเปล่าคุณก็ต้องไปโหลดอีกหนึ่งแอปชื่อว่าแอปรัฐจ่าย นี่คือหน้าตาของแอป รัฐจ่ายเป็นแอปของกระทรวงการคลังกรมบัญชีกลาง แอปที่พอคุณกดเข้าไปเน้นย้ำว่าโหลดในมือถือใน App Store Play Store เท่านั้นอย่ากดลิงก์มันจะเป็นช่องทางให้มีกับมิจฉาชีพได้อ้าวแอปรัฐจ่ายหน้าตาเป็นอย่างนี้ พอคุณมีแอปแล้วเห็นไหมเปิดเข้าไปตรวจสอบการรับเงินสวัสดิการแต่ คุณไม่ต้องสงสัยหรอกที่มันหมุนติ้ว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 อยู่ตอนนี้เพราะระบบมันยังไม่พร้อม ระบบยังไม่พร้อมเนาะไม่พร้อมแล้วเอามาทำไมเนาะอ้าวระบบมันยังไม่พร้อมมันจะพร้อมวันที่24 กันยายนมิฉะนั้นเนี่ยพอคุณเข้าไปไม่ต้องตกใจ24 กันยายนคุณถึงจะตรวจสอบได้ว่าคุณได้หรือไม่ได้แล้วถ้าได้ได้วันไหนแต่บางคนเนี่ยตอนนี้ก็อาจจะตรวจสอบได้แล้วนะ ไม่ต้องซีเรียสบางคนตรวจสอบได้แล้วบางคนยังตรวจสอบไม่ได้แต่ถ้าจะตรวจสอบได้ได้ดีที่สุดก็คือวันที่24 กันยายนและขอบอกเลย แอปรัฐจ่ายของกรมบัญชีกลางของกระทรวงการคลังนี้ อ่ะตรวจสอบได้24เป็นต้นไป ตอนนี้ใครตรวจสอบได้ก็ตรวจตรวจไม่ได้ก็ไม่เป็นไร24มาตรวจสอบแล้วเอาเข้าไปคีย์ข้อมูลเลขบัตรประชาชน13หลักของคุณกดเข้าไปมันก็จะบอกเลยว่าอ้าวคุณได้แล้วเงินจะโอนให้วันไหนโอเคไหม นี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้มันจะให้คุณกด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 เข้าไปอ้อแล้วก็ ไม่ต้องตกใจนะไม่ต้องโหลดทุกคนหรอก ไม่ต้องโหลดทุกคนเพราะอะไร ลูกหลานเอ้ย ทำให้คุณพ่อคุณแม่ทำให้คุณปู่คุณย่าหน่อยหรือว่าทำให้คนในหมู่บ้านหน่อย เพียงแค่อ่ะหนูหรือคนหนึ่งในบ้านไม่ต้องโหลดทุกคนในบ้านหรอกแอปรัฐจ่ายเนี่ย ถ้าสมมุติว่าหนูอยู่ในบ้านหนูโหลดแอปนี้มาใน App Store Play Store เสร็จสับปั๊บหนูก็เอาเลขบัตรประชาชนเนาะของคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายค่อยๆมาตรวจสอบค่อยๆมาตรวจสอบแล้วก็ค่อยๆคีย์หมายเลขบัตรประชาชน13หลักเข้าไปแล้วก็ค่อยๆกดมันก็จะบอกเองว่าคุณพ่อคุณแม่เงินไปเข้าบัญชีไหนใครที่มีบัตรด้วยกัน2ใบก็คือได้ทั้งสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐด้วยได้ทั้งสิทธิบัตรผู้พิการด้วยก็จะรู้ว่าอ๋อเงินมันจะไหลเข้าไปทางไหนอะไรยังไง นะมันจะขึ้นวันแล้วใครที่รอบนี้ยังไม่ได้อันนี้จะเป็นประโยชน์อย่างหนึ่งว่าใครในรอบวันที่ 25-30 กันยาไม่ได้ก็ อ๋อฉันยังไม่ได้ฉันผิดพลาดอะไรมันก็จะบอกให้นะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอีกหลากหลายช่องทาง จริงๆเนี่ยมันมีอีกหลากหลายช่องทางนะเข้าทางเว็บไซต์ก็ได้นะทุกคนมีทางเว็บไซต์ด้วยมีทางแอปรัฐจ่ายด้วย โอ้ยุ่งยากเนาะการจะได้เงินหมื่น <laughs> เอาไม่เป็นไรหรอกเอาลูกหลานทำให้หน่อยนะแอปรัฐจ่ายจ้ะมาใหม่อีกจ้ะ